bagi untuk bagi bagi untuk sama terima kasih sabar sabar nak ตอนนี้อยู่เมืองฝรั่งเศสด้วยพี่น้องบกไกบ่บกไกลยังกัอยู่ฝรั่งแค่สิยางเ้าแล้วดูใบไม้พงมาละกงดอกไม้ดอกตอกเพื่อจะได้ไปปลูกไปอีไปงามเงานซันพี่น้องต้นไม้ต้นต,อ,ตอกก็มีหลายแบบ น,นี market. Market. นออน่แต่ต้นงามๆที่นี้มักซื้มากเกดสุอร์มา์เก็ตมารองซื้อเครื่องซื้อของสวยโอกาสมาเบื้องสวนขายต้นดอกไม้ดอกตอ นี่ก็ขายเครื่องนุ่งของถือนี้ทุกอย่างพี่นอกอันนี้เครื่องู้หยิงไม่เสือตัวง,งามทุกๆวันเสาร์จะต้องออกบ้านออกเงินวหาหาจ่ายเงิน อันนี oh, man, ้เป็นเครื่องสําอางโอ้มันนี้ก็มีผลไม้ผักม่วงอ่ะสวนหน่วยอ่ะสวนหน่วยเกณฑ์ ตัวแรงานพี่น,น้องมันอยากเริ่มสุกแล้วเว้ยมักทรงเลยเกลียนไปกินสมบ้านแบบบ้านเ้าง ใกล้ิสุกแล้วนี่บักนัดกับมีเลือกกันได้กับบูถึกไก่มัน้แดงเอื้องเืงเป็นเสื้ใช่ไหม ีนัดนี้ไม่สุดเดิมมาเดิมมีสิบภาพเป็นรอกสลาดซูเปอร์มาร์เก็ตออเรนต์อันนี้มีบักกล้วย Câu xong câu xin mặc 99 cao chị cao xin bóng hèn bóng hà chịnh đậy tara phủ lăng กิโลหนึ่งหายูโรเก้สิบเก้ามาแต่เมืองจีนพี่น้องมันด่างก็มีตลาดพลังเต็มว่าใครฟงเอเชียอาหารเอเชียแักไม้อีเซียมันด่างแต่ว่าปลูกอยู่ปลูกอยู่เมืองสเปนพี่น้องเมืองสเปนปลูกมันด่างบ้านเขา กับพอได้ยูได้กินมันด่างมาเตสเปนกิโลหนึ่งสองยูโรสัเก้าเซนนี่มะเข็ดห้านฝรั่งจะขายอาหารอเอเชียเหมือไม่อีเซียเออข้าวแห้ง ข้าวแห้งเมื่กพลังบอกเรียบร้อยนุ่ยหนึ่งเท่าไรข้าวแห้งนุง่ยหนึ่งหนึ่งยูโรหกสิบเก้าเซนพอซื้อโอเคเขาย่างต่วอันนี้เครื่องเจม อันนี้ผลไม้ที่เขาปลอกเรียบร้อยบักนัดปิดป่องนวลบักข้าวบักนัดมีหลายแบบหลายอยา่าง เียงน้อยกิโลหนึ่งสี่โลเก้าสิเก้าซนมะนาวมะนาวมะนาวเขียวกิโลหนึ่งโลเกเก้า มะนาวเหลืองกิโลหนึ่งสองิโลก็สุนเก้าลื่นกันเองยิโลต่อกิโลซื่อเป็นแพ็คซื่อเป็นกิโลก็่าได้เมื่อนี้พามาเบิงแต่ผลไม้อะของอยู่ของกินพี่น้องแอปเปิล แอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียวกิโลหนึ่งสองกิโลเกาสิบเก้าสองกิโลเก้าสิบเก้าราคาใล้กันแอปเปิลก็มีหลายแบบหลายอย่างบางคนบ้านเขาเห็นว่าแอปเปิลแล้วซีคือกันเบิดบุคือด้วพี่น้องแอปเปิลสีแดง กิโล1หนจิลูสี่สเก้แล้วกันแล้วอีกแบบนึงอีกเป็แนแดงขุนเหลืองกิโล1หนสองจิโลูเก้ามีหลายแบบหลายอย่างขั้วิิล1ห สาวมือรูก็สุกเอามอนสาวพลังวันเสา์ออกตลาดตลีอันนี้เป็นตลาดญ่พี่น้องตลาดที่ว่ามีเครื่องถือเครื่องแพงมีทุกอย่างให้เลือก เลมีบบกอึอสดๆหอือบ้านห่าผวกเรียบร้อยขายเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งหนึ่งยูโรเจ็ดสิบหกผอกยูพอ,อกินอากาักกาดกระลำ ข้าวม่วงบักอืบบักอืกิโลหนึ่งสี่โลสาวเก้ามีทุกอย่างที่น้องในตลาด้จ้หัวใหญ่กินไหววะหัว่ใหญ่แบบสิ มีทุกอย่างขายซีนขายกับพิษที่โน้นก่อนถั่วเขียวถั่วเขียวเหมือนบ้านเฮาพี่น้องกิโลหนึ 1, 6, ่งหกกิโล เกสิบเก้าปั่วเขียวบังงามปัดใดบักแตงยาวปักแต่งงยาวกิโลนหน่วยนึงหนึ่งกิโลี่สบเก้านี่บทบทุกอย่างอันนี้พักสลัด salat di kabila ibe. Om Selat Salat. Salat tu neng. Salat tu neng. ก็สก yeah. ็สิ้นแล้วเต่สลัดอันนี้สลัดอีเซียทั่วงอกก็มีพี่น้ะงคร่วงอกกบมีขายสาอาหารบ้านเฮามีขายพี่นนอะ chết nhai khứa bạn hoa mọi người khứa hâm mơ chết nhai mỹ tục đẹp

โอ้ซีนนี่ซีนขาลายกิโลหนึ่งแปดยูโรน้องกิโลหนึ่งสิบสองยูโรซีนขาลายอยู่เมืองฝรั่งเขาขายเป็นแพ็กพี่น้องอันนี้ตับตับวัวกิโลหนึ่งห้ายูโรเก้าสิบห้า พอยู่พกินอันนี้มันใส่กบเมืองพลังใช่ไหมใส่กบมีอันน้อยมีอันใหญ่กิโลหนึ่งเก้าจุลตายสี่นัวกิโลหนึ่งสิบห้าจุลู งัวปผลน้ำมันกิโลหนึงกโล 90, เก้สัวเกาห้าสกี่นองอัน,น้ซีนหมู12บกิโลสิ 10, 10กิโลต่อหนกิโลเขาจะลายเป็นแพ็กที่นอก ขาหมูคนบ้านเขามากินขาหมูโบแหงขาหมูกิโลหนึ่งสี่โลสิบหกขาหมูเอาไปต้มต้มเปื่อกจ้ำแกว้วอ่อืมเราจะขาคน ไปต้มก็เลือกเอาคือพี่น้องเห็นความสะอาดของตลาดเมืองนอกพี่นอ้องบ่มีแมงวันบ่มีเออ่แมงไหมมาตอมมาเจาะความ,มสะอความสะอาดนัมเบอร์วันเลยนัมเบอร์หนึ่งเลยความสะอาดตลาดเมืองนอกบ่มีแมงวันบ่มี คนอื่นเป็นคนสะอาดย่องได้ตลาดมื้งนอกเขาไปเบึงป่าน้ำกันวันนี้บนคายป่าพาไปลงเบึ้งราคาป่า Một cái chân này, đi phà sốt ปักดุมมีปลาสดขายที่ร้านแบบรายยาวปลานี้เขาครัวเรียบร้อยแล้วใจก้างหายเรียบร้อยโอ้ปลาบึดที่น้องปลาใหญ่ปล,าน,ปลาน้อยกุ้งมกุ้งนีหอย อโอเควันนี้พ่อกันทรเนี่พี่น้องมนาพ่อกันไหมขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีสุขสุขดีพี่น้องสบายดีสบายดีสวัสดีครับ